สวัสดีค่ะ bowy ชะนีชวนชิมนะคะ ช่วงนี้ก็ห่างหายไปหน่อยเนาะเพราะว่าเราออกไปรับประทานอาหารข้างนอกยากแต่วันนี้ ถือเป็นโอกาสอันดีนะคะ เราอยากทานอาหารทะเลวันนี้ เราลอง search ดูร้านอาหารทะเลที่อยู่ใกล้ๆแถวๆพหลโยธินเราอยู่ หกสิบเจ็ดทับหนึ่งเราก็ไปเจอร้านนี้ขึ้นมาเป็นร้านแรกเลยคือร้าน กุ้งหวาน Delivery อยู่แถวรามอินทราเดาว่าน่าจะต้นๆนะคะ เพราะว่าใน Grab Food บอกว่าเรากับเขาห่างกันแค่ สาม กิโล ถ้าสั่งร้านนี้ไม่เกิน ห้า กิโลส่งฟรีนะคะ เมนูที่เราส่ง เอ้ยที่เราสั่งไปวันนี้นะคะ ไหนๆก็ยกอันนี้แล้วนะ อุ้ยร้อน เพิ่งทำมาเสร็จใหม่ๆ เพิ่งมาส่งเลย อะไรเอ่ย อันนี้ไม่ใช่กุ้งธรรมดานะคะ ขอบอกว่ามันเป็นกุ้งหัวแก้ว เดี๋ยวเราเดี๋ยวตอนชิมเดี๋ยวเรามาดูอีกทีว่าหัวแก้วมันเป็นยังไงนะคะ เมนูที่สองอุ้ยดูดูเขาให้น้ำจิ้มสิ เยอะมากนะคะ ทีแรกกะว่าจะขอน้ำจิ้มเพิ่มดีนะ ที่เราไม่บุ่มบาม เดี๋ยวจะกลายเป็นบุ่มบามจะอุ้ยตาย อันนี้เราแกะสดๆเห็นพร้อมกันนะคะ หอยมันก็เลยจะเละเทะมาอย่างนี้ เพราะว่าเขาก็ส่งมาเขาก็คงพยายามทำแล้วล่ะเนาะ เออ ก็เป็นหอยเชลล์นะคะ ซึ่งมันก็เชลล์แบบ มันกระเด็นไปอยู่ตามปั๊มเชลล์หรือเปล่า ก็ไม่เป็นไรรับได้ อันนี้เราก็สั่งข้าวมาหนึ่งอย่าง ไม่กินข้าวไม่ได้นะคะ เราเป็นคนไทยเราต้องกินข้าว มันคือเมนูผัดชาทะเลเดือด อ่ะเห็นพร้อมกันเหมือนกันใช้ได้ ก็อาจจะไม่ได้อลังการมากแต่ไม่แย่นะคะ ไม่แย่ เดี๋ยวเราค่อยมาชิมรสชาติกัน เมนูสุดท้ายของวันนี้ อะไรอะไรอะไรของโปรดของ bowy ถ้าใครติดตาม bowy จะรู้ว่าเมนูนี้ เป็นเมนู อุ้ยยาร้อนร้อนร้อน จับด้านข้าง มันคือ หอยโข่งไม่ใช่ มันคือหอยหวานอ๋อร้อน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 นะคะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ลองก่อนได้ไหมเออเราต้องชิมน้ำจิ้มก่อนนะคะ น้ำจิ้มเขาจะเป็นสีเขียวๆ แล้วแต่สูตรบางร้านเนาะ บางร้านก็จะเป็นสีออกสีแดงๆนี่เราชิมก่อน เปรี้ยว หวาน เค็มกำลังพอดี แต่สำหรับ bowy คิดว่า มันก็อร่อยนะ เราทำหน้าเจือนๆใช่ไหม เผ็ด เราชอบเปรี้ยวกว่านี้นิดนึง แต่ถามว่ากลมกล่อมไหมกลมกล่อม ถ้าคนชอบกลมกล่อม หอยหวานก่อนเลยนะ หอยหวานก่อนเลยจ้ะ ก็หอยหวานก่อนเลยนะ หอยดี สด หวานสมชื่อ อร่อยค่ะ ไม่ได้ ขอกิน หอยเชลล์ก่อนนะ หอยเชลล์อืมขอขออนุญาตเอาอันนี้ไปใส่เลย นี่นะคะ แล้วก็กินเลย จะมีความมีความกระเทียมอยู่ข้างบนนิดๆ อันนี้หอยเชลล์ผัดเนย ถ้าเป็นอบเออหอยหอยเชลล์ชีสก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นเนยเฉย มีความกระเทียมกับแครอทอยู่ข้างบน ไม่แย่ แต่ เฉยๆ ไม่แย่กลิ่นเนยอาจจะน้อยหน่อย ถ้าคนที่ไม่ชอบเนยจัดๆอ่ะ อาจจะชอบ แต่ bowy ชอบเนยชอบชีสอะไรอย่างเงี้ยแล้วว่ามันไม่ค่อยถึง แต่ตัวหอยดีนะคะ ไม่เหม็นคาว ข้าวข้าวมั่ง ข้าวมั่ง bowy ชอบกินปลาหมึก ลองปลาหมึกก่อนแล้วกันนะ อุ้ยทำไมมันใหญ่อ่ะ ต้องกินข้าวด้วยนะคะ คำ คำเล็กๆ โอ้โห เล็กมาก หนึ่ง สอง สาม อืม มีความผัดฉ่าหนักมาก ชอบ กลิ่นกระชาย กลิ่นพริกไทยสด ชัด อร่อย เด่น มีมะกรูดด้วย ก็เขาทำมารสชาติกลางๆ ไม่ได้เค็มมากนะคะ ดีต่อสุขภาพ อีกคำหนึ่ง ปลาหมึกอร่อย ปลาหมึกอร่อย ปลาหมึกไม่เหนียวนะคะ ไม่คาว ใช้ได้ ต่อไปไฮไลท์ของเรา มันก็จะคือ กุ้งแก้ว ตัวนี้ ตัวเท่าฝ่ามือพอดี เขามีไซส์ใหญ่ไซส์เล็กให้เลือก แต่เดี๋ยวนี้อย่างที่บอกไปว่าเราชอบไซส์เล็ก เราตั้งใจเลือกนะคะ ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเราไม่มีตังค์นะคะ <laughs> พูดให้ขำไม่เฉยนะ พูดให้ขำไม่เฉย ไหนความกุ้งแก้วของหัวมันวะ ไหนอะ มันจะเป็นมันเยิ้มๆ อุ้ยขอดูดมันก่อนนะ อร่อยอะ กุ้งแม่น้ำเผาด้วยนะคะ แบบห้าตัวโล สามตัวโล แต่ว่าเราไม่กินดีกว่า เรามาดูความหัว นี่ ความหัว ความหัว มันเป็นหัวกุ้งแก้วนะคะ หัวฉ่ำๆเลย หัวฉ่ำๆ แน่นๆ หัวแบบสด อันเนี้ยถือว่าสด ว่าแน่นมาก ถ้าหัวกุ้งไม่สดเนี่ย มันจะแบบเละๆหลวมๆ โอ้ย อกอีแป้นจะแตก สมใจอยากจริงๆเลยแม่คุณ อืม แน่นเต็มปากเต็มคำ <laughs> น้ำ น้ำหัวกุ้งไหล อร่อย ได้กลิ่นมันหัวกุ้งเลยอ่ะ อืม เราเป็นผู้ดี คุณพ่อคุณแม่สอนมาดี อย่ากินหัวกุ้งให้เหลือนะคะ ดูดเข้าไป เหลือลูกตามันไว้หน่อยนึงแล้วกัน เดี๋ยวมันมองไม่เห็น ไปไหนลำบาก เหลือตาไว้ให้สองเม็ด ต่อไป ชิมตัว ชิมตัว ตัวมันก็เล็กๆอ่ะ แต่เราว่าตัวเล็กๆอย่างเงี้ยอร่อย ขอ ขอเวลา bowy แกะกุ้งแป๊บนึงนะคะ มีความสุขอะ ร้านกุ้งแก้วรามอินทรานะคะ บอกอีกทีหนึ่ง เอ้ย กุ้งหวาน ก็ไม่ได้อะไรจากเขาหรอก ลืมบอกราคา หอยหวานครึ่งโลร้อยห้าสิบ ทะเลผัดฉ่านี้หกสิบห้า อันนี้ อันนี้ร้อยห้าสิบ อันนี้สองร้อยยี่สิบ กุ้งครึ่งโล กุ้งไซส์เล็กนะคะ สนนทั้งหมดที่เราสั่งไปวันนี้ก็เจ็ดร้อยแปดสิบห้าบาท เจ็ด ทำไมมันมีห้าวะ ที่เราพูดมาไม่มีห้าบาท อ๋อ ไอ้ข้าวผัดหกสิบห้าบาท เนี่ย กินเข้าไป อย่าให้เสียเวลา อืม ข้าว slow motion กุ้งมันได้จากเราไปแล้ว จากเข้าไปอยู่ในท้องเรา อร่อย ขอ ขอ bowy ไปกินแบบ เต็มที่หน่อยนะคะ ก็อย่าลืม ติดตาม bowy มีอะไรก็จะพยายามแบบว่าช่วงนี้ก็ทำใจกับการรีวิวของ bowy หน่อย มันก็จะบ้านๆแบบนี้แหละนะคะ background ข้างหลังมันก็จะเป็น ห้องสบายๆง่ายๆ โอเค กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย เรากินอาหารทะเลเสร็จแล้วเราก็ต้องกินของหวานล้างปากนะคะ อันนี้เป็นการรีวิวที่เปิดประตูบ้านไว้ด้วย อันนี้คือสังขยาเมลอนจากร้านพันสุข อยู่เส้นทางไปหัวหินนะคะ นะคะ กล่องเขาก็จะน่ารักน่ารัก ในกล่องนี้มันจะประกอบไปด้วยสามชิ้น แต่ว่า bowy ก็จัดไปแล้วสองชิ้น อันนี้เหลือชิ้นสุดท้ายนี่เราแช่ฟรีซไว้เพราะว่าเขาบอกว่าถ้ากินแบบเย็นๆแข็งๆมันจะเหมือนไอติม เหมือนไอติมเมลอนข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าซื้อชิ้นเดียว ถ้าซื้อชิ้นเดียวมันจะราคา เหมือนเล่นหมุนด้านเลย สามสิบเก้าบาท แต่ว่าสามชิ้นร้อยนะคะ กล่องหนึ่ง อันนี้เรากินตอนที่มันยังแบบค่อนข้างแข็งๆเลย นี่ เนื้อฉ่ำว้าว เป็นเหมือนไอติมสังขยารสเมลอน หาทานยาก น่าจะมีที่นี่ที่เดียว หูย มันตัดลงไปแล้วมันแบบมันดี ดูดิ อ่ะ เห็นไหม เหมือนกินไอติมเลย ว้าว อารมณ์กำลังอยากกินไอติมพอดี นะคะ เนี่ยเป็นเงี้ย เนื้อละมุนละมุนไข่ๆหน่อย เหมือนกิน เหมือนกินสังขยาแช่ฟรีซนั่นแหละ อืม มันก็อร่อยเหมือนเดิม เมลอนตีหน้าแตกไปเลยค่ะ กลิ่นเมลอนตีขึ้นมาแรงเลยค่ะ อร่อยจริง มันก็หวาน แต่มันไม่ได้หวานแบบกินไม่ได้ แต่ถามว่าหวานไหม หวาน อืมอร่อยอ่ะ ชื่นใจ อืมอารมณ์ ถ้าอยากกินไม่ให้เลี่ยนอ่ะแนะนำให้แช่ฟรีซนะคะแต่ถ้ากินแบบธรรมดาก็แช่เย็นไปมันก็อาจจะแบบหวานๆหน่อยแต่อันนี้มันเหมือนมันมีความ หนึบๆของน้ำแข็งอ่ะมันก็ทำให้อร่อยอ่ะกินแล้วมันเพลินมันไม่เลี่ยนเนาะก็ ใครผ่านไปแถวๆหัวหินถ้าหมดโควิดแล้วก็ แวะร้านพันสุขมีมุมถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะแล้วก็ซื้ออย่าลืมเดินไปซื้ออันนี้นะอยู่ข้างในนะถ้าคุณซื้ออย่างอื่นแล้วคุณไม่ซื้ออันนี้นะคุณพลาดนะบอกก่อนนะบ๊ายบายค่ะ